สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับวันนี้เรามีหมึกนะครับคุณผู้ชม
สัตว์ประหลาด
อ่าเหมือนสัตว์ประหลาดไหม
เอเลี่ยน
โอ้โห
เหมือนเหมือนสัตว์ประหลาด
ดู ดูหนวดนี้ดิทุกคน
ใหญ่มาก
หนวดก็แบบเต็มคำอ่ะ
หนวดหมึกยักษ์นะครับผมวันนี้หนวดหมึกยักษ์กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมวันนี้เรามีสามหนวดหนวดเล็กแล้วก็หนวดใหญ่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยอย่ารอช้านะครับผมเรากินกับแข่งกับแมลงวันนะครับ
ใช่
ฝูงบินต่ำ
ใครกินอันนี้ก่อนเลย
ผม
เอาลุย
ผมโอ้โหให้ผมอันนึงเลยเหรอคิดว่าจะตัดให้
<laughs> ใช่ นี่ละเอานนท์ลุย
โอ้โหเอางี้เลยอ่ะ
<laughs> อย่างนี้แหละ
นี่
มันน่าจะกรอบน่าดูนะ
กรอบไหมที่ว่าไม่กรอบมันอาจจะนุ่มไอ้นุ่มๆอ่ะ
มึงน้ำลายแตกเลย จิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มด้านหลังทุกคนเห็นไหมเนี่ย มาครับผมกินด้วยกันครับวันนี้หนวดหมึกครับทุกคน
อืม
อือหือ
อืม นุ่ม
เป็นไง
นุ่ม มันเย็นแล้วป่ะมันเลยไม่กรอบ
กรอบมานี่นี่นี่
อืม
ตัวนี้กรอบอยู่ตรงนี้ อันนี้มันนุ่มตัวเนี้ย
ผมผมคิดว่ามันจะกรึบๆอ่ะ
ใช่คิดเหมือนกันเลย
ที่ไหนได้มันนุ่มนุ่มมาก
นี่ทุกคน อันนี้คือฟันของมัน เก็บไว้ตรงนี้กัน นี่อยากกรอบๆตรงนี้หนวดนี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้วตัวนี้มาแล้ว
จุบนะ <laughs>
มาครับทุกคนหนวดหมึกครับผม วันนี้หนวดหมึกสองกิโล จัดครับอย่ารอช้า ชิมนี่ดิ นี่ทุกคน
อืม
กรอบเลยนะ อืม
อันใหญ่มันมันนุ่มพี่เกมลอง
เลย <laughs> เหมือนกันแหละ อืม
เพราะมีความเหนียวอยู่ตรงหนังมันอ่ะ
เหนียวไว้ตรงเนี้ย
ข้างนอกมันกรอบข้างในมันนุ่ม
ใช่
อร่อยอยู่ อืม
รู้สึกไปเองไหมหรือว่า
เนี่ย
อันนี้มันออกมันๆนะ
ใช่
เหมือนแป้งเลยอะนะ
อืม อยากกินหนวดใหญ่ทุกคน
<laughs> เอานี่ให้หมดก่อนไอ้ เดี๋ยวรีบตัด
อยากตัด <laughs> มัน
กรรไกรก็คมคม
ขมคมมากดูดิ เอากินน้อยไปก่อนทุกคนเนาะ เห็นไหมน้ำจิ้ม
มันเหมือนสัตว์ประหลาดป่ามาก
นี่
แซ่บแซ่บ มันหนวดสุกไหมเนี่ยพี่เกม ทำไมไม่นุ่ม
อือหือ
หมึกช็อตเขายังกินเลยเนาะทุกคน
อือหือ
ๆฮะอันนี้ไม่ใช่มันตัวใหญ่กว่า อืมกรอบ
หนวดกรอบดี
เสร็จละ
อันนี้เราต้มนะทุกคน ต้มเอาไม่ได้นึ่งนะ
กรอบเลยอะ
เอาไปตำน่าจะอร่อย
ใช่
ตำตำหนวดหมึก
น้ำจิ้มแซ่บเดียว หืม
อืม
อือหือ
กรอบเอ็นแก้วมันอ่ะ
ฟังฟังฟัง
ไม่ต้องดึง
หืม
กัดเลย
มันเหนียวมันดึงไม่ขาดหรอก แต่มันกรอบเลย หนังมันเหนียวนิดนึงแต่มันกรอบ
อือหือ
อือหือเสียงอะ
ผักนี่ของชอบใครนะ
ผม
แก้เผ็ดแก้เผ็ด
ไอเผ็ด น้ำไม่มีด้วย อร่อยดิหนวดหมึก ไม่ได้กินนานนะทุกคนสำหรับหนวดหมึกอ่ะ
น้ำจิ้มแซ่บเกินเหตุ
น้ำจิ้มซื้อมาครับ มันก็จะแซ่บๆแบบนี้แหละครับผม มันจะไม่หวานเหมือนพี่ทำใช่ไหม
ใช่
ผมทำจะออกหวานนิดนึง
หวานไม่นิดแล้ว ไม่นิดอ่ะ
โอ้ลุย มีเยอะแยะครับผม จัด ข้าวโพดกินไหมตาย นั่งรอตั้งนาน อย่าเผ็ด อย่าเผ็ด อย่าเผ็ด
เหมือนไอ้นี่ไหมหมึกทาโกะ
มันห้ามไม่ได้เลยพี่เกม
พี่เกมเคยกินอ่ะมันเหมือนกันไหม
มีคนเผ็ด หมึกทาโกะมันก็จะหวานอยู่
หรอมันเหนียวไหม
หมึกอ๋อหมึกทาโกะเรากินไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่เกม
ถ้านึ่ง นึ่งนานก็จะเหนียวเหมือนกัน
หรอ
ครั้งก่อนนี่ไปกินกับมิกอะโอ้โห นึ่งนานจนแบบ กัดไม่เข้าอ่ะ
ดูสีแล้วมันดูน่าจะเหนียวอ่ะ
แต่มันอร่อยมากเลยนะ มันหวาน
มันก็อร่อย อย่าเผ็ด อย่าเผ็ด
มันอยู่ไม่อยู่มันห้ามไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวว่าแต่พี่มิกเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
มาครับทุกคน นี่เต็มเลย
เขาบอกว่าหมึกยิ่งตัวใหญ่ยิ่งอยู่น้ำลึก
นะ
ใช่แล้ว ตัวใหญ่ไงตัวใหญ่ เดี๋ยวมองอย่างนี้เดี๋ยวไม่ชอบเลยอ่ะ แหลบเล่นละ
อย่าแลบลิ้น อย่าแลบลิ้น อ่ะ กรอบดีตรงไปปลายนี่ มาครับทุกคน ถึงเผ็ดก็อร่อยอะเนาะ
แซ่บ
ถึงเผ็ดก็เด็ด เอาลุยครับผม
เหมือนคนกินเนาะ
หืม
เหมือนคนกินอ่ะ
ฮะ
เด็ด
ก็ไม่เอาคนกินนอนหลับในห้องน้ำ
เฮ้ย
ตัดไอ้ที่ง่ายๆก่อนเลยนี่
ทำไมตัดครึ่งเดียว
นี่ อันนี้ก็อะไรของมันไม่รู้
หนวด
หนวดที่มันไม่จับอ่ะ
อันนี้เหรอ
ที่มันไม่ดูด
มันยืดได้นะ
อืม
ที่เราดูดดูดสิ่งของที่ว่ามันจะไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เหมือนมือคนนะนะ
มันจะเหมือนกับว่าเดินเดินเดินมาเรื่อยๆ
อืม อืม
ผมเคยดูการ์ตูนเยอะ
ใช่มันควานนะ
<laughs>
ใช่
แล้วหนวดนี้เราไว้ไว้ทำไมเนี่ยหนวดเนี่ย
เหมือนขามันไง
ฮะ
มันขามันอะ
หนอนหนอนเนี้ยไว้ป้องกันป้องกัน
เอาไว้ว่ายน้ำด้วยแหละ
อ๋อ
เออ
ป้องกันหัวใจมันป่ะ
ไม่รู้อะ <laughs> ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์
อืม อันนี้กรอบ
หนวดกรอบกว่า
เหมือนมีดไหม
มีดที่เขาหั่นสเต็กอะ
<laughs> อันนี้หวาน
อุ้ยกรอบจริงได้ยินเสียงอะ
อืมอืมอืม อืม อืมเอาหมด
โอ้ยบอกแค่นี้ก่อนเลยว่ะพี่เผ็ด
เอาให้หมดบอกอะ หั่นหนวดให้นะพี่เกมอร่อย
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไหน
ตรงกลางมันอะกรอบๆเนี่ย
อืมเอาใหญ่เลยเหรอ
ที่มันมีปุ่มไม่เฉยข้างล่างไม่เอา โอ้ย
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงแค่ตรงนี้แค่ถึงตรงนี้ <laughs> ตัดปุ่มมาจริงๆด้วยดูดิ
เรื่องมากเนาะ ทุกคนเอาแค่นี้พอ อืมปุ่ม <laughs> อร่อยนะ
อืม
นะ
งบงบงบ
ตัดอีกตัดอีก
เหมือนกับอันนี้ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
สามสิบกีบอะ
เออใช่ใช่
<laughs>
เหมือนกับอันนี้อะไรนะ ไอ
ไทยคิริว
ไม่ใช่มันสาหร่ายไอทะเลอะ
ขององุ่น
อ่ะบองอุ่น
สาหร่ายบางงวนอะใช่
ไม่ใช่แล้ว
ใช่แต่มันเหมือนนะมันกินแล้วมันกัดแล้วมันดังกรึบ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 
กรึบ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  เอาแล้วครับผมซีดซีดซีดกันแล้วครับ นี่ทุกคน อืม กรอบ
<laughs> กรอบจริงอ่ะตัวเนี้ย
น้ำก็ไม่ซื้อมาเอาแล้ว เตรียมกินน้ำก๊อกแล้วกัน
ไม่เป็นไร
นานแล้วนะไม่ได้กินหนวดหมึกอะทุกคน หลายเดือนแล้วเนี่ย ส่วนมากกินไอ้ หมึกกระดอง แล้วก็หมึกอะไรนะหมึกกล้วย
มะขอน
อือหือกระดูก
มันมีกระดูกด้วยเหรอ
ดูอ่อน จะไม่ขาดเลย กินได้หมดแล้วอีกสองชิ้น
เออพี่เอาทีนี้ พี่เกมอันนี้
เผ็ดแล้วไปหากินน้ำละ
ใช่ ไม่ไหวแล้ว
อื้อหือ
ถ้าผมมีหนวดอย่างเงี้ยออกมาพี่เกม เนี่ย
อืมตัดมาต้มอ่ะ มีฟันเลย
เจ็บ
มาต้ม
ผักนะ
อืม
ต้องการน้ำมากกว่าผักกันตอนเนี้ยไม่เอา
<laughs> เผ็ดอ่ะ
ผมว่าไม่ไม่ค่อยเข้าหรอกผักสลัดกับอันนี้เนาะ
ไม่ค่อยเข้า แต่มันแก้เผ็ดเฉย
แต่มันแก้แก้ให้มิกมาแก้เผ็ดนะครับผม
มันไม่เข้าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ผักมัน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 อันนี้เฉย
มันออกขมๆเลย
มันสวย มันสวย
หายใจไม่ออกละ
นี่แหละคนกินเผ็ดกัน
จมูกไหล
เออน้ำจิ้มเผ็ดทุกคน โหเหลือเยอะเลยทุกคนมากินให้หมดดิ
เอาไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
ดูดิ
เดี๋ยวค่อยไปกินต่อดีกว่า
เหมือนซองนั่นน่ะซองปืนอ่ะ
โห
เออเหมือนเหมือนซองลูกปืนนะพี่เกม ซองปืนลูกซอง
กินได้นิดเดียวเผ็ดแล้วทุกคนไปเผ็ดก็ไปกินน้ำนะครับผมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินหนวดหมึกด้วยกันนะฮะวันนี้ก็จัดไปสองสองหนวดเล็กแล้วก็
ตั้งเยอะนะ
เล็มหนวดใหญ่ไปนิดนึงนะครับผมส่วนสองคนนี้ก็เริ่มเผ็ดแล้วผมก็เผ็ดด้วยเหมือนกัน
<laughs> มีการบอกสองคนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วผมก็เห็นบอกอะ
ผมจะไปกินน้ำแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องๆในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะครับ